เป็นวันที่สองให้การเจริญกรรมฐานในเดือนมิถุนายน สำหรับการเจริญกรรมฐานของทุกคน ท่านอย่าคิดหรือไม่คิดก็ตาม แต่ว่าเป็นวิธีการเพื่อนิพพานทั้งหมดเหมือนกันหมด จะได้มากได้น้อยก็เพื่อนิพพาน กิเลสค่อยๆไหลไปทีละนิดทีละนิดไหลไปน้อยๆแต่ไหลบ่อยๆมันก็หมดเหมือนกัน ในการปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้หวังพระนิพพานเป็นที่ไป ถ้าจะถามว่าหวังนิพพานชาตินี้ได้ไหมก็ต้องตอบว่าไม่แน่นอนนัก ชาตินี้หรือชาติไหนก็ช่างถ้าปฏิบัติเรื่อยๆก็ว่าได้นิพพานเหมือนกัน ดูตัวอย่างพระจุล บัณฑก ตามบาลีบอกว่าในสมัยดึกดำบรรพ์ ท่านเป็นกษัตริย์ แล้ววันหนึ่งเลียบพระนคร เวลาเลียบพระนครอากาศร้อนเหงื่อก็ไหล ท่านนำผ้าเช็ดหน้าขาวๆมาเช็ดตัวเช็ดหน้านั่นก็ดำเพราะเหงื่อ ถ้ามามองดูก็พิจารณาว่าร่างกายของคนเราสกปรกอย่างนี้เชียวหรือ แต่ความจริงเวลานั้นไม่ใช่เวลาเจริญกรรมฐาน ท่านก็ไม่ได้คิดว่าเป็นกรรมฐานแต่มีความรู้สึกว่าร่างกายสกปรก หลังจากนั้นมานับชาติไม่ถ้วน พอถึงขั้นชาติสุดท้าย พระพุทธเจ้าทรงให้กรรมฐานกองนี้ คือว่าทรงผ้าขาวให้ผืนหนึ่ง ให้คลึงไปคลึงมาแล้วภาวนาว่าระโชระนังระชังหติ ก็แปลว่าเขาตีความหมายนะถือว่าร่างกายเต็มด้วยความสกปรกโสโครก เพียงเท่านี้ท่านนำผ้าที่สกปรกมาดูจิตก็ตัดสกิเลสเป็นพระอรหันต์ นี่ก็ลงความว่าขึ้นชื่อว่าความดี เราจะพยายามทำเข้าไว้ในที่สุดความดีก็สนองผลให้เข้าถึงนิพพาน สำหรับการปฏิบัติบรรดาท่านพุทธบริษัท การปฏิบัติท่านจะหวังนิพพานหรือไม่หวังนิพพานก็เดินเข้าไปหานิพพาน นี่การปฏิบัติของทุกท่านข้อหนึ่ง คอยเร่งรัดเรื่องศีลเป็นสำคัญ เพราะว่าศีลเป็นพื้นฐานใหญ่การเจริญสมาธิ สมาธิจะทรงตัวได้เพราะศีลบริสุทธิ์ วันไหนศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องวันนั้นสมาธิทรงตัว ถ้าวันไหนศีลไม่ค่อยบริสุทธิ์ผุดผ่องสมาธิก็ไม่ค่อยทรงตัว เพราะศีลเป็นปัจจัยเกิดสมาธิ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนที่มีศีลได้ต้องมีคุณธรรมสองประการประจำใจ นั่นคือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร ถ้าขาดเมตตาความรักกรุณาความสงสารอย่างนี้ศีลเกิดไม่ได้ อาศัยที่จิตมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารอารมณ์จิตก็เยือกเย็น ในเมื่ออารมณ์จิตเยือกเย็นศีลก็เกิด เมื่อมีศีลแล้วสมาธิก็เกิด เมื่อสมาธิเกิดแล้วปัญญาก็เกิดตอนนี้ขอพูดยาวไปสักนิดหนึ่ง คือก้าวข้ามไป การเจริญสมาธิของบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายๆคนอาจจะเป็นอย่างนี้ คือว่าเวลาทำสมาธิทรงตัว รู้สึกว่าอารมณ์แนบแน่นแล้วมีอารมณ์ดิ่งจิตทรงตัวมาก แล้วต่อไปจิตก็คลายจากอาการดิ่งมีการเบาเกิดขึ้น แต่ไม่สามารถจะคุมอารมณ์ดิ่งไว้ได้ ก็มีหลายๆท่านคิดว่าเวลานี้เราเสื่อมจากสมาธิแล้วหรือ ในข้อนี้ก็ขอเตือนบรรดาพุทธบริษัทโปรดทราบ ว่าถ้าจิตของท่านมีอารมณ์ดิ่งเคยมีคนถามเหมือนกัน อารมณ์ดิ่งมีการทรงตัวดีเกิดขึ้นจะทำยังไงต่อไป ถ้าขณะใดที่สมาธิเป็นฌาน เวลานั้นเราไม่สามารถจะบังคับจิตจะทำอะไรได้เลย เขาเรียกว่าจิตเป็นเอกคตารมณ์มีอารมณ์อันเดียวถ้าฌานเนี่ยมีอารมณ์อันเดียวมันจะทรงตัวอยู่เฉพาะ แต่เวลามันดิ่งก็ปล่อยให้มันดิ่งไปตามเรื่องของมันไม่มีการทรงตัว ขณะที่จิตทรงอารมณ์ดิ่งอยู่อย่างนั้นจิตก็ว่างจากกิเลส กิเลสก็ดีนิวรณ์ก็ดีไม่เข้ามาควบคุมจิต ถ้ากิเลสและนิวรณ์เข้ามาควบคุมจิตจิตจะมีอารมณ์ทรงตัวแบบนั้นไม่ได้ ต่อมาเมื่อการคลายตัวลง มีอารมณ์เบาเกิดขึ้นตอนนั้นเป็นกันว่าแม้ว่าสมาธิทรงตัวแนบแน่นปัญญาก็เกิด เราจะบังคับจิตให้ดิ่งตามนั้นไม่ได้เวลานั้นต้องใช้ปัญญา ปัญญาที่ใช้ก็ปล่อยตามกำลังของจิตแต่คุมไว้ให้อยู่ในอารมณ์ ให้มีการเห็นว่าหนึ่งอนิจจังความไม่เที่ยง สองทุกขังความทุกข์ สามอนัตตาการสลายตัว มันจะคิดยังไงก็ตามถ้าอยู่ในขอบเขตสามอย่างนี้ใช้ได้เวลานั้นเป็นตัวปัญญา จึงขอบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เคยสงสัยโปรดเข้าใจตามนี้นะ ถ้าอารมณ์สัมภานิดิ่งทรงตัวมาก เวลานั้นเราไม่สามารถจะบังคับจิตให้คิดได้ไม่คิดไม่ได้เป็นเอกตารมณ์ พออารมณ์ดิ่งคลายตัวฌานไม่ได้สลายตัวไปด้วย เพราะเวลานั้นปัญญาเกิดขึ้นก็มีอารมณ์เบา จะมีหลายท่านมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราเสื่อมจากสมาธิแล้วหรือแต่ความจริงไม่ได้เสื่อม สมาธิแปลว่าตั้งใจเวลานั้นจะสังเกตได้ ว่าจิตมีอารมณ์คิดอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ถ้าจิตมีอารมณ์คิดก็ควบคุมจิตให้คิดอยู่ในขอบเขตสามอย่างคือหนึ่งไม่เที่ยง สองความเป็นทุกข์สามมีการสลายตัวของร่างกาย ร่างกายก็ดีสัตว์โลกทั้งหลายก็ตาม และวัตถุธาตุทั้งหลายก็ตามมีสภาพไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น เสื่อมไปในท่ามกลางสลายตัวในที่สุดเหมือนกัน นี่ในเมื่อโลกมีการไม่เที่ยงเกิดขึ้นเราปรารถนาต้องการให้เที่ยงอารมณ์ไม่เป็นไปตามใจเราชอบ อารมณ์ก็เป็นทุกข์ ทั้งที่เราจะทุกข์ว่ามันไม่เที่ยงไปตามใจเราชอบเลยฝืนขนาดไหนก็ตาม ในที่สุดก็เป็นอนัตตาสลายตัวหมด คิดอยู่ในขอบเขตตามนี้นะ นี่ว่ากันถึงผลของสมาธิ ตอนนี้มาขึ้นเบื้องต้น ย้อนมาเบื้องต้นใหม่ตอนต้นที่เริ่มจะทำสมาธิ ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนใช้กำลังปัญญาก่อน ปัญญานี่เป็นส่วนหนึ่งของวิปัสสนาญาณ อันดับแรกใช้ปัญญาของสมาธิ คือใช้อารมณ์เมตตาจิต เมตตาความรักกรุณาความสงสาร ในอุทุมปฏิกาสูตรท่านบอกว่าก่อนที่ทำสมาธิจิตให้แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวงคือทั้งโลก ให้มีความรู้สึกว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมด กรุณาความสงสารถ้าสัตว์และบุคคลก็ตามถ้ามีความทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยเขามีความสุข ที่ตั้งใจไว้ตามนี้ก่อน เมื่อจิตมีอารมณ์โปร่งดีแล้วมีความสุขต่อไปก็นึกถึงด้านวิปัสสนาญาณขั้นอ่อน มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าโลกนี้เป็นความไม่เที่ยงเป็นอนิจจัง ทุกอย่างไม่เที่ยงคนอื่นเขาก็ไม่เที่ยงเราเองก็ไม่เที่ยง เราเองเกิดจากท้องมารดาใหม่ๆเป็นเด็กเล็ก ต่อมาก็เปลี่ยนแปลงมันไม่เที่ยงกลายมาเป็นเด็กใหญ่ จากเด็กใหญ่ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เป็นวัยกลางคน จากวัยกลางคนก็เป็นคนแก่นี่มันไม่เที่ยง ให้มีการทรงตัว ขณะที่ทรงร่างกายอยู่มันก็ไม่เที่ยงอีกจะมีอาการป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกตินี่อาการไม่เที่ยง เพราะอาการไม่เที่ยงของมันจะทำให้เราทุกข์ใจเป็นทุกข์ แต่พึงเข้าใจว่าในที่สุดเราก็ต้องตายเหมือนกัน ก่อนจะตายเราก็เลือกทางไปว่าเราจะไปทางไหน ถ้าเราจะไปสวรรค์เพียงแค่ให้ทานก็ได้รักษาศีลก็ได้ ถ้าจะไปพรหมโลกก็จะเจริญสมาธิจิตให้ได้ฌานสมาบัติ ถ้าต้องการไปนิพพานก็ต้องเข้าใจตามความเป็นจริงด้วยปัญญา มีความเข้าใจว่าโลกเต็มไปด้วยความทุกข์หาความสุขไม่ได้ร่างกายมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ถ้าขืนมีร่างกายอย่างนี้เราก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีสิ้นสุด ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าการเกิดมีร่างกายแบบนี้จะมีกับเราชาติเดียวเป็นชาติสุดท้าย เราไม่ต้องการความเกิดแบบนี้อีกเราต้องการนิพพาน หลังจากนั้นพยายามให้ทานตามกำลังที่พึงให้ได้ ไม่ใช่บังคับว่าให้ทุกวันให้เท่านั้นเท่านี้ไม่จำเป็น ถ้ายังไม่มีโอกาสจะให้ก็ถือจาคานุสติกรรมฐานเป็นกำลังคิดว่าเราจะพึงให้ ถ้าโอกาสมีเมื่อไรเราจะให้ทานอย่างนี้เป็นการตัดโลภะความโลภ <coughs> รายการที่สองมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารจิตทรงตัวศีลทรงตัวอย่างนี้แบ่งการก็ตัดโทสะความโกรธค่อยๆตัด ต่อไปเข้าใจตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมาอีกเราต้องการนิพพานอันนี้ตัดโมหะความหลง รวมความว่าเกณฑ์ที่อธิบายกันก็มีเท่านี้ก็พอนะ เลิกได้ยังฉันลง นะ ตอนนี้เบื้องต้นจากนั้นไปหากบรรดาญาโยมทั้งหลายบางท่านจะมาใหม่ แล้วก็ไม่เคยปฏิบัติมาก่อน ให้พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเขาออก แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธ แต่ว่าคำภาวนานี้ไม่บังคับ เพราะว่าเป็นเวลาของสุขปัสสโก ใครถนัดภาวนาว่าอย่างไงว่าอย่างนั้น ถ้าเคยปฏิบัติมาจากที่อื่นแบบไหนคล่องตัวดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยน ให้ภาวนาตามนั้น พูดแบบนี้ก็เหนื่อย มันเหนื่อยก่อนพูด นะ ต่อไปก็เล่านิทานสู่กันฟังดีกว่าพอยิ้มได้เฮ้ เวลาฉันพูดคนเดียวฉันก็รำคาญเนี่ยคนฟังรำคาญเปล่า <laughs> นิทานก็ไม่ใช่นิทานบรมโลก เป็นเรื่องของพระสูตรที่เกี่ยวกับการปฏิบัติกรรมฐาน ในบาลีท่านบอกว่าธรรมบทนะ ในเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร เวลานั้นทรงปรารภพระองค์หนึ่งมีนามว่าจิตตหัตถ์ ก็ตรัสไปคาถาพระบาลีไม่ขอกล่าวในที่นี้ เรื่องราวเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าในสมัยนั้น ในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่พระเชตวัน ก็มีชาวนาคนหนึ่ง มีฐานะค่อนข้างจะจนมาก วันหนึ่งก็ปรากฏว่าวัวหายวัวที่ใช้ไถนามันหายไป เธอก็เดินตามไปหาวัวในที่สุดก็ได้วัว ได้วัวที่หายไปแล้วก็กลับมาวัวเข้าฝูง แล้วก็ไล่วัวให้ไปอยู่ใกล้ๆกับวิหารใกล้ๆกับวัด ที่พระพุทธเจ้าทรงประทับ วันนั้นในฐานะที่เธอไปหาวัวใช้เวลามากไปหน่อยก็หิวจัด เข้าไปหาพระคิดว่าเวลานี้หลังเที่ยงแล้วพระฉันภัตตาหารแล้ว อาหารคงจะเหลืออยู่บ้าง ก็เข้าไปหาพระในวัดปรากฏเห็นอาหารที่พระฉันเหลือมากมาย เพราะเวลานั้นพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่มีอาหารมาก เมื่อเธอไปยืนอยู่แบบนั้นยังไม่ได้ขอเพราะเกรงใจพระ พระเห็นท่าทางว่าเธอหิวก็บอกว่าโยม อาหารที่เหลือมีมากมายโยมเลือกรับทานตามอัธยาศัยก็แล้วกัน เธอก็กินจนอิ่มและอร่อยมากในบ้านกับข้าวแบบนี้ไม่มี ขณะที่กินอิ่มก็นึกในใจว่าพระท่านคนจะไปงานกิจนิมนต์มากับข้าวอยู่มาก ก็ถามว่าพระคุณเจ้าวันนี้ไปกิจนิมนต์มาหรือครับ พระก็บอกวันนี้ไม่ได้มีกิจนิมนต์ แล้วถามว่าอาหารทำไมจึงมากท่านบอกว่าปกติของคนเขาถวายพระมีแบบนี้ทุกวัน เธอก็คิดในใจว่าการเป็นฆราวาสการครองเรือนใช่ไหม เราทำงานเกือบตายลุกแต่เช้าตรู่ต้องไปทำไร่ไถนาเกี่ยวข้าวถากหญ้า อาหารดีๆไม่เคยมีกินอย่างนี้ เป็นพระนี่ดีกว่าอาหารไม่รสเลิศอาหารมากด้วยใช่ไหมนี่บทพระ <laughs> อุปสมชีวิกานะ ก็ตัดสินใจขอให้พระบวชนี่ไม่ได้ลาเมียนั่นนะฮะ ตัดสินใจขอให้พระบวชให้พระก็สงเคราะห์บวชให้ บวชแล้วไม่กี่วันก็ร่างกายก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเพราะอาหารดี ต่อมาเมื่อร่างกายอ้วนท้วนดีมีกำลังดีเกิดความสุข ก็มีความรู้สึกในใจว่าการบวชมีระเบียบวินัยมาก ระวังตัวมาก เราจะอยู่เพื่อความทุกข์ในการบวชทำไมสึกดีกว่า แต่ก็ลาพระสึก พระก็สึกให้ ไปอยู่บ้านไม่กี่วันนักผอมตามเดิม ที่ตอนผอมหมดแรงคิดใหม่บวชดีกว่า ก็ทำแบบนี้บวช 2-3 วันแล้วก็สึก สึกไปไม่นานนักก็บวช แล้วบวชไม่กี่วันก็สึกอิ่มเขาก็สึกทำอย่างนี้6 ครั้ง6 วาระนะ แล้วต่อมาเป็นครั้งที่7ก็ปรากฏวันนั้นเธอไปไถนากลับมา พอดีภรรยามีครรภ์แล้วก็นอนหลับอยู่ในห้อง อาศัยที่บุญเก่าตามสนองคือคุณสมบัติความเป็นอรหันต์มีอยู่คนนี้มีความเป็นอรหันต์นะ บุญเก่ามีอยู่ บุญเก่าเข้าสนองใจเพราะเคยเจริญอสุภกรรมฐาน ขาเข้าไปในห้องเห็นภรรยานอนหลับเห็นไกลเป็นซากศพไปเกิดอาการรังเกียจ ว่าคนเรานี่มีสภาพของซากศพตอนนี้ไปเราไม่อยู่เราจะบวช ก็นำผ้ากาสาวพัดที่ติดตัวที่เก็บไว้มาสึก ก็มาคาดพุงเดินออกไปจากบ้าน สำหรับท่านแม่ยายเห็นลูกเขยไปแบบนั้นก็เข้ามาในห้องในบ้านเห็นลูกสาวนอนหลับก็ตีลูกสาวให้ตื่นขึ้น ก็บอกว่าผัวเองหนีไปแล้วต่อไปเขาจะไม่อยู่กับเอง ภรรยาตื่นขึ้นมาบอกไม่เป็นไรแม่2-3 วันก็มา <laughs> เพราะแกบวชไม่กี่วันนะเคยบวชไม่ถึง7 วัน ที่2-3 วันก็กลับแม่ก็ไม่ว่ายังไง แต่ว่าสำหรับจิตหัตขณะที่เดินไป นอกจากกำลังใจเกิดนิพพิทาญาณเพราะอาศัยบุญเก่า กำลังนิพพิทาญาณเวลานั้นก็ไม่มากนัก ตามบาลีบอกว่าเมื่อเกิดอารมณ์เบื่อเครียดขึ้นมา เวลาเดินออกจากบ้านแทนที่คิดถึงอารมณ์เบื่อแบบนั้นไม่ได้คิดคิดถึงความทุกข์ มีความรู้สึกว่าการเกิดเป็นคนมันเต็มด้วยความทุกข์ ตอนเช้าตรู่ก็ต้องลุกขึ้นทำงาน ปลดวัวเอาวัวออกจากคอกตามวัวไปไถนาบ้างไปเกี่ยวข้าวบ้างไปลากข้าวบ้างเอาวัวไปเลี้ยงบ้าง แล้วก็ต้องมีงานอื่นกระทำมันเป็นความทุกข์ความทุกข์ที่หาที่สุดไม่ได้ ขึ้นชื่อว่าความเกิดมีความทุกข์อย่างนี้เราจะเกิดทำไมต่อไปและไม่ควรจะเกิดดีกว่า ก็รวมความว่าในขณะที่เดินไปยังไม่ทันจะถึงวัด ท่านจิตหัตเป็นพระโสดาบัน ยังไม่ดีญาติโยมนะ ว่าการคิดถึงความทุกข์ตามความเป็นจริงโดยการใช้ปัญญา นี่เป็นพระอริยเจ้าไม่ยาก ท่านจิตหัตเวลานั้นเป็นพระโสดาบัน พอเข้าไปถึงวัดก็ขอให้พระบวชให้ เพราะว่าไม่ปีเดียวจะบวชไปต้อง6 ครั้งใช่ไหมไม่ใช่6 ปีนะจะไปนึกว่า6 ปี6 พรรษานะปีเดียว ไม่กี่วันแกก็บวชใหม่ไม่กี่วันแกก็สึกไม่กี่วันแกก็บวชใหม่ พระก็เลยบอกว่าฉันเบื่อแล้วฉันไม่บวชให้ หัวของแกมันก็คล้ายหินลับมีโกน มันต้องจดมีโกนอยู่เสมอ ท่านก็อ้อนวอน อ้อนวอนในไม่พระก็สงสารในสุดพระก็บวชให้ เมื่อบวชให้แล้วท่านถืออารมณ์เดิม อารมณ์ที่มีความเบื่อหน่ายในพัญญาที่เห็นว่านั้นไม่เห็นว่าซากศพมันบุญเก่าสนอง แล้วก็มีอารมณ์คิดว่าการเกิดเป็นทุกข์ใช้อารมณ์แบบนี้ไม่กี่วันนักก็เป็นพระอรหันต์ เมื่อการผ่านไปได้ 4-5 วันก็มีพระทั้งหลายล้อท่าน ว่าจิตตหัตถ์ไม่กลับบ้านหรือ ท่านจิตตหัตถ์ก็บอกว่ากิจในการกลับบ้านของเราไม่มีเป็นอ่านแล้วนี่นะพระอื่นไม่รู้ การพูดอย่างนี้เป็นการพยากรณ์ตนเองว่าเป็นพระอรหันต์ บรรดาพระทั้งหลายก็พากันโจษจันว่าพระจิตตหัตถ์อวดตัวเป็นอรหันต์คือความจริงไม่ใช่เป็นอรหันต์ ก็นำเรื่องราวอย่างนี้ไปกราบทูลในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ พระพุทธเจ้าบอกว่าจิตตหัตถ์ลูกชายของเราบรรลุตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทอรหันต์แล้วพระท่านไม่รู้นะ เวลานี้เป็นอรหันต์แล้ว
ได้1 ปีซึ่งจะ
ก็รวมความว่าท่านก็เลยบอกว่าจิตตหัตถ์
ผู้นำการจิตใจของ
ทำเหมือนกับเราในสมัยเป็นบัณฑิตจอบเฮี้ยน
ท้องถิ่น
พระก็ทูลถามว่าความเป็นมาอย่างไง พระพุทธเจ้าก็ว่าในสมัยดึกดำบรรพ์ที่ผ่านมา ตถาคตเกิดเป็นคนจน มีจอบเฮี้ยนเยเล่มหนึ่งคือมันใช้จนเฮี้ยนไม่มีตังค์ซื้อใหม่
แถลงจากขั้นต้น
ต่อมาก็เก็บข้าวฟ่างไว้หนึ่งทนานแล้วก็บวช
ผู้
บวชไม่นานแล้วก็สึก
ประชาชนในโลก
ใช้ข้าวฟ่างเป็นพืชเป็นพันธุ์
เป็น
สัตว์ปลูกข้าวฟ่างได้พอได้ข้าวฟ่างมาก็กินบ้างใช้บ้างขายบ้างเก็บไปหนึ่งทนาน
อาบาเบีย
ในเมื่อข้าวที่กินหมดก็บวช
ที่
บวชบวชศึกศึกแบบนี้6 ครั้ง เหมือนกับจิตตหัตถ์ท่านบอกจิตตหัตถ์เหมือนท่าน
สมัยนายกผู้นำรัฐบาล
ต่อมาในครั้งที่7ความการบวชแบบนั้นเขาไม่ได้บวชเป็นพระนะบวชเป็นฤาษีเขาอยู่ในถ้ำมาครั้งที่7ก็ตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าการบวชการสึกของเราไม่มีประโยชน์
รัฐธรรมนูญ
ร่างกายเต็มไปความทุกข์อย่างนี้เราไม่ควรจะอยู่ครองชีพฆราวาสต่อไปเป็นนักบวชดีกว่า
ได้รับการแต่งตั้งเป็น
แต่ว่าการสึกของเราเพราะอาศัยจอบเฮี้ยนอันนี้
ซึ่งจะมีขึ้น
มันเป็นเหตุให้เราสึกถ้ายังมีจอบเฮี้ยนอยู่เพียงใดเราก็ต้องสึกเพียงนั้นตอนนี้ไปเราจะไม่มีจอบเฮี้ยนอีก จึงไปที่ใกล้แม่น้ำคงคา หลับตาหมุนตัว3 ครั้งเบี่ยงไปในแม่น้ำ เบี่ยงจอบในแม่น้ำลืมตามาไม่ทราบว่าจอบไปอยู่ที่ไหนก็ตั้งใจตัดสินใจบวช เมื่อตัดสินใจว่าบวชไปสึกละแบบนี้แล้วก็กล่าววาจาว่าชิตังเมชิตังเม ที่แปลว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
ซึ่ง
ในตอนนั้นพระเจ้าพาราณสีไปปราบข้าศึกกลับมา
ว่าเป็นจากที่รัฐขึ้นมา
ตั้งค่ายอยู่ใกล้ๆเสียงว่าจิตังเมจิตังเมเราชนะแล้วจะชนะแล้วก็คิดในใจ
ผู้
ว่าเราไปปราบข้าศึกกลับมาเราชนะแต่อีตาคนนี้แกคนเดียวชนะอะไรมาก็เข้าไปถาม ก็บอกว่าชนะกิเลสคือความโลภ ความโลภอยากจะร่ำรวยข้าเจ้าชนะแล้ว เมื่อพูดเพียงเท่านี้ก็มองดูน้ำได้กสิณได้อาโปกสิณ พอได้อาโปกสิณก็เหาะไปบนอากาศกล่าววาจาธรรมะสอนพระเจ้าประเสนสอนพระเจ้าพาราณสี
จึงทรงทรง
พระเจ้าพาราณสีฟังธรรมก็แล้วเกิดจับใจก็บวชบรรดาหมายเข้าไปข้าราชบริพารทหารก็บวชกันมาก
รักการ
ต่อมาบรรดาชาวเมืองทั้งหลายกษัตริย์ต่างๆที่เมืองใกล้เคียง
ที่9ว่า
รอบๆประเทศทราบว่าพระเจ้าพาราณสีบวชก็ยกทัพมาอย่างหวังจะยึดพระนคร
เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้
ก็เห็นว่าพระนครนี้มีความเจริญรุ่งเรืองว่างเปล่าไม่มีกษัตริย์ไม่เป็นมีคนปกครองก็คิดในใจ
สาโตที่
ว่าพระเจ้าพาราณสีมีความรุ่งเรืองอย่างนี้อย่างทิ้งสมบัติการบวชจะอาจจะเป็นของดี
เกิดการสื่อสาร
ก็ไปหาบัณฑิตจอบเฮี้ยน บัณฑิตจอบเฮี้ยนก็เทศซะบวชหมดเป็นแถวอีก7ประเทศใช่ไหม
สอนถวาย
ก็รวมความว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าในสมัยก่อน ตาถาคตก็เคยบวชตรงศึกมาเป็นครั้งที่7จึงได้ฌานสมาบัติ เวลานี้จิตหัตถ์ก็เป็นเช่นเดียวกับตถาคต เป็นว่าพูดมานี่เหลือเวลา6 นาที
รู้ถึงเจตนา
ก็ขอย้อนถึงเรื่องกรรมฐานวันนี้เจ็บคอมาก เมื่อวานนี้พูดถึงโยม
เป็น
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านฟังพระแนะนำเรื่องกรรมฐานอาการ32คือกายคตานุสติ
ชาตรีสองอย่าง
ว่าร่างกายมีอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น
โต้ถึง
เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกอันนี้เป็นสมถภาวนา แล้วก็มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการเสื่อมไปในที่สุดอันนี้เป็นวิปัสสนาภาวนา สมถะกับวิปัสสนานี่เขาต้องประกอบร่วมกันไปนะไม่ใช่แยกกัน ในที่สุดท่านได้ก็ได้เป็นพระอนาคามี รวมว่าการเจริญกรรมฐานเฉพาะอย่างยิ่งกรรมฐานกองนี้นะ กายคตานุสติคืออาการ32นี่เป็นพื้นฐานของพระอนาคามีและพระอรหันต์ ญาติโยมพุทธบริษัทจะปฏิบัติตามก็ได้ ทีนี้ถ้าปฏิบัติตามด้วยอาการ32มันหนักนัก ต้องใช้กำลังมากพิจารณามาก ก็หันมาดูตัวอย่างท่านจิตหัตถ์ ท่านจิตหัตถ์ท่านเป็นพระโสดาบันเพราะอะไร ท่านจิตหัตถ์เป็นพระโสดาบันไปเห็นทุกข์ มีความเข้าใจในทุกข์ มีความรู้สึกว่าเราเป็นคน ตื่นขึ้นเช้ามาก็มีแต่งาน ต้องประกอบกิจงานทั้งวันเวลาหยุดก็เล็กน้อยเหลือเกินกลางคืนพักผ่อนหน่อย ตื่นขึ้นเช้าก็ต้องทำงานใหม่ขึ้นเที่ยวงานประเภทนี้ไม่มีที่สุด และเวลาที่จะหยุดงานเพื่อความทุกข์อย่างนี้ไม่มีอีก เราต้องทำจนกระทั่งถึงวันตาย แต่ขึ้นชื่อว่าการเกิดมันเป็นทุกข์อย่างนี้ก็ไม่ควรมีกับเราต่อไป เราก็ไม่ควรจะเกิดต่อไปความจริงเวลานั้นท่านก็ยังไม่นึกถึงนิพพาน แต่ว่ากำลังจิตคิดเพียงตรงนี้ก็ปรากฏว่าท่านจิตหัตถ์ได้พระโสดาบันตามพระบาลี นี่คำว่าพระโสดาบันญาโยมพุทธบริษัทก็เป็นของไม่ยาก ก็หนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแต่ความจริงไม่ต้องคิดไม่ต้องพิจารณาทุกข์ให้หนักก็ได้ มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายเอาทุกข์ก็ประกอบตัวดี ในการที่สองมีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แน่นอน ไม่สงสัยในความดีของท่าน รายการที่สามมีศีลบริสุทธิ์ นี่เพียงแค่นี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบัน และเวลาที่ท่านจิตหัตถ์คิดถึงความทุกข์ก็อย่าลืมว่าเวลานั้นจิตหัตถ์ไม่ได้ละเมิดศีล เมื่อนึกถึงความทุกข์เกิดขึ้นก็ทนุถนอมตัวเวลานั้นไม่มีอะไรท่านไม่ฆ่าสัตว์ชีวิตไม่ลักขโมยของใคร รวมความว่าการละเมิดศีลทั้งห้าข้อไม่มีศีลท่านบริสุทธิ์ เมื่อเห็นอาการว่าการเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้ไม่ควรจะเกิดต่อไปอย่างนี้เห็นตัวดับของชีวิตแล้ว คือสกายทิฏฐิเห็นชัดในเบื้องต้น ต่อมาก็วิจิกิจฉาการสงสัยในความดีพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่มีเพราะกำลังเดินไปหาพระ เมื่อคุณธรรมสามอย่างนี้ครบท่านจิตหัตถ์จึงเป็นพระโสดาบัน เป็นนั้นว่าขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านถ้าเจริญกรรมฐานเพื่อหวังผล ให้ทุกคนพิจารณาให้เห็นทุกข์ทุกข์เป็นอริยสัจ เข้าใจตามความเป็นจริงว่าชีวิตถ้าเรายังทรงตัวอยู่เพียงใด เราก็มีความทุกข์ทุกวัน ตื่นขึ้นมาจากหลับเรามีความสุขได้พักผ่อนตลอดคืน แต่ก็มาตื่นขึ้นแล้วก็พบกับความทุกข์ นั่นคือการปวดอุจจาระปวดปัสสาวะเป็นนิพพัตทุกข์ทุกเนืองนิดทุกประจำวันมีทุกข์อยู่แล้ว มาเป็นการในสองเวลาสายเกิดความหิว ความหิวเกิดขึ้นเป็นอาการของความทุกข์ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จก็ต้องห่วงอาหารเวลาต่อไปต้องประกอบกิจการงาน ถ้าเราไปทำงานไม่ทำการอาหารก็จะไม่มีกินต่อไปการทำงานทุกอย่างเต็มด้วยความเหน็ดเหนื่อยมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ นี่เรียกเป็นอาการของความทุกข์ นอกจากมีความทุกข์ประกอบจากประกอบกิจการงานและอาการป่วยไข้ไม่สบายเกิดกับเราเป็นประจำ อาการป่วยไข้ทุกอย่างที่มีขึ้นจะเป็นโรคประเภทไหนก็ตามเป็นอาการของความทุกข์ทั้งหมดเราก็ต้องทุกข์จำเป็นต้องทุกข์ไม่อยากจะทุกข์มันก็ต้องทุกข์ ถ้าต่อมาความปรารถนาไม่ค่อยสมหวังของเราเกิดขึ้นมันก็เป็นอาการของความทุกข์ ถ้ามีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเกิดขึ้นเราก็เป็นความทุกข์ ต่อมาเมื่อความตายจะเข้าถึงมันก็เป็นอาการของความทุกข์ ก็รวมความว่าเราเกิดมาเพื่อทุกข์ ถ้าเกิดมาเพื่อทุกข์อย่างนี้เราจะเกิดทำไมต่อไป <coughs> ดินแดนที่ไม่มีความทุกข์มี ที่พักทุกข์ชั่วคราวคือสวรรค์กับพรหมโลก สวรรค์กับพรหมโลกไม่ใช่มีความสุขแท้เป็นความสุขชั่วคราว ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาทุกข์ใหม่เราไม่ต้องการ ดินแดนที่มีความทุกข์ตลอดกาลตลอดสมัยก็คือนิพพานเราต้องการนิพพานเป็นที่ไป ถ้าตัดสินใจอย่างนี้ก็ควบคุมกำลังใจว่าขึ้นเชื่อความเกิดมีที่เบื้องต้นก็มีความตายในสุดเราต้องตาย ก่อนจะตายก็หาที่พึ่งคือหาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ต่อไปก็ใช้กำลังใจคุมศีลให้บริสุทธิ์ อาศีลเป็นกำแพงกั้นอบายภูมิเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็เป็นพระโสดาบัน ถ้าเป็นพระโสดาบันนะทุกคนก็หวังได้ถึงนิพพานตอนนี้ไปก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน